สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๊บค่ะ
อันนี้จุ๊บนะคะ
ค่ะ
คือว่าเราสองคนเนี่ยค่ะมาทำวิดีโอร่วมกันเนื่องจากว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ค่ะ เราได้ไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ DEJAVU
ใช่แล้ว
ที่โรงแรม V Hotel ที่ไหนนะ
ราชเทวีค่ะ
พญาไทไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ราชเทวี
ราชเทวีก็ได้นั่นแหละเป็นโรงแรมที่แบบดูชิคมากๆเลยอ่ะเป็นโรงแรมใหม่แบบเข้าไปตื่นเต้นอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ DEJAVU ค่ะมี 3 ตัว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นให้ดูก่อนว่าจริง ๆ แล้ว DEJAVU เนี่ยเขาเด่นดังกันด้านไหน เราไปมากัน2คนได้สิ่งนี้มารึด
ได้มา
2ถุงคนละถุง
สองถุงใช่
จริงๆแล้วเนี่ย เขาเชิญไป1คนค่ะ แต่ว่าประมาณว่าดิฉันเป็นแขนขาของกันและกันคือเราจะต้องไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็เลยบอกเขาบอกว่าขอไป 2คนได้ป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่ค่ะ คอนเซปต์เขาก็คือต้องไปคู่กันอย่างนี้ก็เลยชวนกันไปสองคนค่ะ
เขาบอกโทรไปถามเขาบอกว่าขอไป2คนได้ไหมก็เลยได้ไป2คนแล้วก็ได้สิ่งนี้มา
ใช่ในถุงนี้มีอะไรบ้าง
แล้ว เราก็เดี๋ยวค่อยเปิดเราบอกก่อน
อ๋อโอเค
ก็คืออันนี้เราก็แยกกันใช้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ใช้แล้วมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามันเป็นยังไงก็คือแบบไปทดลองทั้งสองคนเพราะฉะนั้นทางผลิตภัณฑ์ไม่ต้องกลัวว่า
โอเค
<laughs> อย่างนี้ได้มา2ถุงแล้วจะมาอะไรกันคือแบบว่าแบ่งกันใช้อะค่ะก็คือเธอก็ไปใช้ถุงฉันก็ไปใช้ถุงแล้วก็เดี๋ยวมาบอกว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าวันนี้จะมาบอกก่อนก็คือวันนั้นที่ไปในงานนะคะมันก็จะมี โต๊ะให้เราแต่งหน้านะก็จะมีแบบมาสคาร่ามีอายไลเนอร์ใช่ไหมที่อยู่บนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้ววันนี้เขาไม่ได้เปิดตัวมาสคาร่ากับอายไลเนอร์คือทุกคนอาจจะ คล้ายๆคุ้นอยู่แล้วเนาะกับมาสคาร่ากับอายไลเนอร์ของ DEJAVU ใช่ปะขายที่ไหน
ใช่ขอเขาพูดบ้างขอเขาพูดบ้างขายที่วสันต์อย่างนี้ปกติเขาก็ชอบพูดนะก็คือไอตัว
ขายที่ไหน
DEJAVU ค่ะเขาจะเด่นดังเรื่องมาสคาร่าใช่ไหมคะเขาบอกว่าเป็นขนตาปลอมแบบปัดเนอะก็คือเขาจะมีขายที่วสันต์ที่จิ๊บเห็นบ่อยๆอะค่ะก็คือก็จะมีมาสคาร่าจะมีเด่นๆก็มี3ตัวแล้วก็มีตัวที่เป็นหัวเล็กๆป่ะหัวเล็กๆที่เห็น
ใช่ใช่ไอชื่อ Sniper เป็นแบบหัวน้อยๆแบบเอาไว้ปัดตร่งหัวตากับตรงหางตาแบบ
ใช เป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือ
ที่มันเป็นพื้นที่เล็กๆอะไรเงี้ย
product ที่ออกมานานแล้วเนอะก็คือ
ใช่แต่รู้สึกว่าตัวนี้เก๋นะก็คือแบบประมาณว่ามันเป็น
เป็นอันเล็กๆไว้แยงตรงหัวตาได้อะไรเงี้ย
อันเล็กๆอ่ะเป็นขาเล็กๆ อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ผลิตภัณฑ์มานะแต่ว่าอันนี้จุ๊บไปลองใช้กับจิ๊บในงานแล้วรู้สึกว่าชอบเดี๋ยวคิดว่าจะไปซื้อใช้อยู่
ใช่ ค่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จิ๊บประทับใจมากเลยค่ะก็คือได้ลองทดลองเองในตัวในงานเลยก็คือเป็นตัว eyeliner pencil ค่ะเขาจะมีสีดำมากที่สุดดำปานกลางแล้วก็สีน้ำตาลนะจิ๊บขีด3อันแล้วจิ๊บก็แบบลบด้วยน้ำในงานเลยว่าเฮ้ยมันไม่ออกจริงเดี๋ยวมีวิดีโอข้างท้ายเนอะ
เดี๋ยวมีวิดีโอท้ายให้ดู
ว่าทดสอบแล้วเป็นยังไง
สำหรับบรรยากาศในงานเดี๋ยวก็จะมีรูปมาให้ดูเหมือนกันนะคะก็คือจริงๆแล้วในงานเนี่ยเขาจะมี Makeup Artist ชื่อดังคือพี่มนกมลชาเสน
ใช่พี่มนอุ้ยชอบมากพี่มนนี่เป็น makeup artist ในดวงใจค่ะ
คือพี่มนเนี่ยก็จะมาแต่งหน้าให้ดู2ลุคด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ของ DEJAVU ซึ่งเดี๋ยวจุ๊บจะบอกเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็คือจะมีลุคกลางวันกับลุคกลางคืน แต่งให้นางแบบให้เราดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ให้เขาเดินให้เราดูอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เจอคุณโมเมด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นพิธีกรในงาน
คุณโมเม ใช่คุณโมเมพาเพลินนั่นแหละมาเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้ววันนั้นมันเป็นคอนเซปต์สีแดงนะ
ใช่ ใช่
สองคนนี้ไม่รู้ก็คือไปถึงเดี๋ยวไปสีชมพูสีส้มอะไรประมาณเนี้ยไปถึงทุกคนใส่สีแดงหมดเลยจะก็ทำไงดีอะไรเงี้ยแต่ดีนะฉันทาเล็บสีแดงชนะเลิศไปก็คือแบบอาจจะร่วมธีมกับเขาได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าแบบว่างงอ่ะคือเราไม่เคยไปไงแล้วก็
ไม่รู้ เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ไป
แปลก เจอคนเยอะแยะเลยแล้วก็เจอแบบพวก
ใช่ บล็อกเกอร์ต่าง
บล็อกเกอร์ต่างๆแล้วก็แฟนเพจของเราก็มาทักพี่จุ๊บอะไรเงี้ยเราจำพี่จุ๊บได้แล้วยกฉันก็ดีใจว่ามีคนจำฉันได้อะไรเงี้ยโอเคเข้าเรื่อง ผลิตภัณฑ์ค่ะที่ได้มาในนี้เปิดถุงเลยสิ
ๆไหนก็คือตอนได้มามันจะมี4อันเนาะก็จะมีแป้ง2อันไหนจุ๊บดูซินี่อะไร
เป็นถุงสีแดง อันนี้เป็นแป้งค่ะได้แป้งมา2อัน ความแตกต่างระหว่าง2สิ่งนี้
ให้จุ๊บพูดต่อ
อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ
สีม่วง
สีม่วงแล้วก็
แพ็กเกจสีม่วง
อันนี้จะเป็นสี
แพ็กเกจสีชมพู
ดูใกล้ๆเป็นสีชมพูก็คืออันนี้มันเป็นเบอร์ N2 ค่ะคือเป็นสีธรรมชาติสีของสาวไทยสำหรับสาวไทยที่ผิวเข้มนิดนึงส่วนนี้จะเป็นสีสว่างกระจ่างใสเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูข้างในอ่ะจิ๊บลองเปิดอันนี้ก็ได้อันนี้คือจุ๊บลองใช้สิ่งนี้แล้วสีธรรมชาติอ่ะ
ได้เลย ใช่เดี๋ยวเขาเปิดสีม่วงก็คือสีธรรมชาติเนอะจะคล้ำกว่าสีชมพูนิดนึงค่ะก็คือปกติแล้วผิวจิ๊บเนี่ยคงจะต้องเป็น
เปิดสีม่วงก็ได้
N1 แหละเพราะว่าขาวค่อนข้างขาวแต่ว่าจุ๊บเขาลองใช้สีธรรมชาติดูเพราะว่าไหนๆก็
เพราะว่าดิฉันไม่ชอบให้หน้ามันขาว
จุ๊บเขาไม่ชอบหน้าขาวแล้วก็ไหนๆก็ได้มาทั้งสองสีแล้วก็เลยลองเล่นดูนะคะ
คือจริงๆแล้วดิฉันมีโพยนะเดี๋ยวจะบอกว่ามันยังไง
นี่ ก็คือเป็นอันนี้สี
อันนี้เขาให้มาลองเล่นนะจริงๆแล้วเขาเริ่มไอ้พวกสินค้าตัวใหม่เนี่ยค่ะเขาจะเริ่มวางจำหน่าย
เดือนกรกฎาคมใช่
1 กรกฎาคมใช่1 กรกฎาคมก็จะมีพัฟอันน้อยๆอย่างนี้เป็นฟูๆ
น้อยน่ารักมาก
รึดๆอย่างนี้
ไว้เติมระหว่างวันได้เล็ก
แล้วก็อันนี้ตลับมันเบามากๆเลยนะเหมาะกับการพกพาก็คือเขาบอกว่าคุณสมบัติของไอ้เจ้าแป้งตัวนี้ค่ะก็คือมันจะมีเขาชื่อว่า
ๆน้ำหนักเบา
DEJAVU Minipact ราคาของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่390 บาท
ดิฉันเป็นคนทำท่า
ก็จะมี2 สีให้สาวๆได้เลือกกันแป้งตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือเขาจะมี
ผลิตภัณฑ์ ค่ะ
SPF ด้วยค่ะ
เขาแกะอันนี้ให้ดูด้วย
ขออ่านจากโพยนะมันเยอะ SPF 31 ค่ะแล้วก็ PA บวกๆสำหรับคนที่ต้องการป้องกันแดดไปด้วยในเวลาเดียวกันเป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะที่มีเนื้อละเอียดบางเบาคุณสมบัติเด่นของเจ้าแป้งตัวนี้นะคะก็คือว่าเขาจะมี Oil Clear Powder ค่ะก็คือจะมีคุณสมบัติเหมือนฟองน้ำที่ช่วยดูดซับความมันระหว่างวันทำให้หน้าของคุณไม่มัน
แกะยาก
อีกอันนึงก็คือจะเป็น Soft Cushion Powder ตัว Soft Cushion Powder เนี่ยค่ะก็คือจะเป็น ความสามารถพิเศษของเขาในการยึดติดกับผิว ยึดติดกับผิวให้แบบว่าดูเนียนสวยกิ๊ก
นี่ค่ะอันนี้คือ
ติดทนตลอดวันอะไรประมาณนี้แล้วก็ อีกคุณสมบัติหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือจะเป็น Auto Shine Powder ค่ะ ก็คือจะทำให้
หน้าสว่างใส
ใช่ปรับสีผิวให้เราดูสว่างใสตลอดวันหน้าไม่ดูหมองคล้ำจากการเหมือนกับว่าความร้อนหรือว่าการออกซิเดชันของผิวกับความร้อนหรือว่ากับเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือหน้าคุณก็จะเนียนใส auto shine ตลอดวันอะไร
แบบนี้
นี่คือคุณสมบัติของเขา ก็คือจริงๆแล้วเป็นแป้งที่ทาได้ตอนเช้าก็จะเนียนสวยทั้งวัน แล้วก็
เติมระหว่างวันได้ไหม
ว่าเติมระหว่างวันได้เขาเอาไว้เติมระหว่างวันก็คือมันจะตลับเบาๆไงเติมระหว่างวันก็คือจะ
แต่ดีนะแบบว่าบางทีแบบโหกระเป๋าเราหนักพกหนักๆมากมันก็ลำบากนี่เบาจัง
อันนี้จุ๊บลองใช้แล้วนะคะ คือจุ๊บยังไม่ได้ลองทั้งหมดแต่ว่าตัวนี้จิ๊บยังไม่ได้ลองแต่ว่าจุ๊บลองแล้วสีม่วงนี้ใช้มาประมาณ2วันแล้วก็คือ อย่างหน้าวันนี้ก็ใช้จริงๆอาจจะดูไม่ออก เพราะว่าจริงๆเราจูไม่ใช่คนหน้ามันมากค่ะ แล้วคราวนี้พอเราใช้แป้งตัวนี้เรารู้สึกว่าหน้ามันเนียนแล้วก็เวลาจับไปมันลื่นๆอะไรเงี้ย ก็คือจะใช้ตอนเช้าแล้วก็มี
ไหนดูหน่อย
เติมระหว่างวันบ้างรู้สึกว่ามันเนียนแต่ว่าสีเนี้ยมันจะเข้มกว่าสีผิว
เข้ากับสีหน้าเลยนะคะ
นิดนึงเข้มกว่านิดนึงแต่ว่าเราชอบให้มันแบบ คล้ำๆแบบประมาณว่าเนียนๆอ่ะนิดนึงอ่ะก็คือแบบไม่อยากให้มันขาวมากอะไรประมาณเนี้ยก็เลยใช้สีนี้ ก็คือเมื่อวานใช้มาก็ไปแบบตะเวนมา7ย่านน้ำก็รู้สึกว่ามันหน้าก็ไม่มันนะก็ยังแบบรู้สึกว่ามันเรียบเนียนดีอะไรประมาณเนี้ย
มาผสมรองพื้นไหมเนี่ยอันนี้
ผสมรองพื้น
ผสม
ก็คือเรียบเนียนดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครอยากได้แป้งผสมรองพื้นที่เนื้อบางเบาแล้วก็ติดทนเรียบเนียนแล้วก็ไม่ ทำให้หน้าไม่มันอะไรประมาณนี้ก็อยากให้ไปลองดูเดี๋ยวลองดูตอนที่เขาวางขาย1 กรกฎาคมเนาะไปลองดูราคาไม่แพงค่ะ390 บาทเป็นแบบ
น่ารักราคาญี่ปุ่น
drugstore brand ที่มันไม่แพงไงก็แบบอะไรอยากแนะนำ
ใช่
ในถุงมีอะไรอีก
นี่มีอันนี้ค่ะเป็น DEJAVU นะคะเป็น Lash Serum นั่นเองก็คือไว้ทำหน้าที่บำรุงขนตาก็คือเดี๋ยวดูข้างในนะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะแกะให้ดูก่อนไหนขอคุณสมบัติ
แกะให้ดู คือสิ่งนี้ลองแล้วเหมือนกันค่ะ มันจะเป็นเซรั่มสำหรับบำรุงขนตานะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่390 บาทขายวันที่1เหมือนกัน สำหรับคนที่ขนตาสั้น
จำเป็นไหมว่าต้องใช้กลางวันอย่างเดียว
แล้วก็ ไม่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเซรั่มแบบคล้ายๆผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะบำรุงผิวก็คือแบบใช้ได้ทั้งกลางคืนกลางวันเลยลบเครื่องสำอางออกยังใช้ได้
โอ้โหนี่เก๋นะเนี่ย
วิธีใช้คุณเห็นไหมมันจะมีแบบ เนี่ย
ปลายขาวๆเหมือนแปลง
เป็นปลายตุ่มๆสีขาว ก็คือจูบใช้มา2วันแล้วเหมือนกันก็คือสิ่งนี้พอดึงออกมามันจะเป็นน้ำใสๆแล้วก็เป็นปลายตุ่มๆอย่างเงี้ยก็คือคุณก็วาดนะคะวิธีใช้ของเขาคือจะวาดไปเหมือนอายไลเนอร์ทั้งบนและล่างตรงโคนขนตาเพื่อให้เขาบำรุงโคนขนตาของคุณแล้วก็ปัดเหมือนมาสคาร่าคือแบบบำรุงขนตาไปด้วยในเวลาเดียวกันเขาบอกว่าใช้บำรุงทุกวันเดี๋ยวทำให้ขนตาของคุณดกหนาแข็งแรงเงางามแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ เพิ่มเป็นการเพิ่มเสริมเสน่ห์ให้ดวงตาของคุณโดยอาจถ้าเกิดมันหนาขึ้นคุณอาจจะไม่ต้องใช้ขนตาปลอมอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันจะต้องใช้เวลานะก็คือแบบลองใช้ไปก่อนสักพักหนึ่งอะคือนี่จูเพิ่งลองใช้2ครั้งไงจริงๆแล้วไอ้พวกบำรุงนี่มันต้องใช้เวลาแล้วถึงจะรู้นะว่ามันหนาขึ้นหรือว่ายังไงแต่ว่า
ใช่ สัก2 อาทิตย์ถึงจะเริ่มรู้แหละ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันหนาขึ้นหรือแตกต่างยังไงเราก็จะมาบอก
แต่ว่ารีบปิดก่อนเดี๋ยวแห้ง
แต่ว่า
ไม่ใช่ไม่จะบอกว่าอันนี้เก๋ตรงที่หัวแปรงค่ะปกติจิ๊บก็มีซื้อนะคะซื้อพวกไอเซรั่มบำรุงขนตาเนี่ยก็คือถ้ามันจะไม่มี
<laughs>
2 in 1 อ่ะก็คือถ้าสมมติว่าเป็นแปรงก็คือแปรงเลยก็คือฉันกรีด
อันนี้มีฟองน้ำด้วย
แค่เหมือนแบบอายไลเนอร์แค่นั้นแหละแล้วก็ถ้าเป็นมาสคาร่าก็คือเป็นมาสคาร่าแต่นี่คือดีตรงที่ทั้งชั้นทั้งกรีดไปด้วยตรงโคนขนตาแล้วก็ปัดไปด้วยเป็นบำรุงคู่กันเลยทั้งขนตาแล้วก็โคนขนตา
ใช่ใช่
อันนี้เก๋
มันเก๋มากเลยอันนี้เขาบอกอันนี้เสริมนิดนึงเขาบอกว่าบำรุงขนตาให้ดูยาวดกหนาโดยเขาจะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้และสารสกัดจากดอกแทงทวยหน้าตาเป็นไงไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันมีสองสิ่งนี้ก็คือเขาจะช่วยฟื้นฟูขนตาที่อ่อนแอให้กลับมามีสุขภาพดี
มีอะไรอีกไหมคะ ธรรมชาติ แต่ฉันต้องทำท่าปัดได้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พวก Lash Serum อะค่ะพวกบำรุงขนตาก็แนะนำตัวนี้ไปลองดูราคาไม่แพงนี่390
ค่ะ
บาทลองไปลอง
น่ารัก DEJAVU เขาจะเป็นแบรนด์ที่แบบเรา afford ได้ไม่ได้แบบโหลำบากมากที่จะต้องซื้อก็คือซื้อมาลองใช้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะชอบ
แปรงมันก็เก๋นะ
ราคาก็ไม่ได้ต่างจากญี่ปุ่นนะตอนนั้นไปญี่ปุ่นก็ประมาณนี้แหละเนอะแบบว่าเขาเหมือนเขาคุมราคาให้มันใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็น
ใช่ใช่ไม่ อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายที่อยู่ในถุงมีอะไร
อะไรเอ่ย ไหนเขาหยิบก่อนแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้
ตัวนี้เขาภูมิใจเสนอนำเสนอมากในงานเขาบอกว่า
เขาเรียกว่าเป็นอะไร
DEJAVU Control Serum ค่ะตัวนี้เป็นเซรั่มควบคุมความมันหรือว่าเป็นกระดาษซับมันล่องหน
ใช่เขาให้เรียกว่ากระดาษซับมันล่องหนเลยทีเดียวนะ
คือเขาบอกว่าตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่290
ราคาเท่าไหร่ราคา
บาทเริ่มจำหน่ายวันที่1เหมือนกันก็คือจะเป็นเซรั่มเนื้อเจลสำหรับยับยั้งความมันค่ะก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าตอนเช้าทาบางๆบริเวณที่มีความมันส่วนเกินบางคนอาจจะทั้งหน้าหรือว่าอย่างตัวมีปัญหาแค่ตรง T-zone หรือว่าจริงๆแล้วไม่มันเลยอะไรประมาณนี้ก็จะใช้ตรงแค่ T-zone จะทำให้ผิวรู้สึกแห้งสบายไร้ความมันได้ตลอดวันไม่อุดตันรูขุมขนแล้วก็สามารถเกลี่ยแป้งตามได้อย่างเรียบเนียนค่ะ
เขาลองบีบมาดูหน่อยนะ
ลองบีบดู อันนี้จุ๊บยังไม่ได้ลองใช้นะจุ๊บคิดว่าจุ๊บจะให้จิ๊บลองเพราะว่าหน้าจุ๊บไม่มันเท่าไหร่
ใช่ จิ๊บจะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันค่ะก็คือเป็นผิวผสมแต่ค่อนข้างไปทางมันเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยจะมีน้ำมันออกมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะเป็นเจลใสๆเห็นไหม
ดูเนื้อเป็นใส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 กิ้งเลย
ตรงนี้
เป็นเจลใสๆเกลี่ยแล้วหายไปเลยตัวนี้มันไม่เชิงว่าเป็น
ขอลอง
makeup base อะค่ะมันเป็น control serum มันก็เหมือนเป็นเซรั่มบำรุงหน้าแต่ว่าบำรุงไปด้วยแล้วก็ทำให้หน้าลดมันไปด้วยคือเขาบอกว่าทาวันละ2ครั้งบำรุงผิวเช้าเย็นค่ะเช้าก็ก่อนแต่งหน้า ใช้ประมาณ2เม็ดข้าวสาร
อืม
อะไรประมาณนี้ เขาบอกว่ามันจะทาบางๆบริเวณที่ผิวมันง่ายอะค่ะ แล้วก็มีส่วนผสม oil clear ซึ่งมีโครงสร้างคล้ายกับฟองน้ำค่ะ ช่วยให้ ยับยั้งความมันส่วนเกินไม่ให้มันแบบเยิ้มออกมาทำให้หน้าเนียนใสตลอดทั้งวันอะไรประมาณนี้คือบอกว่าลืมความมันไปได้เลย แล้วก็ใช้ประจำทุกคืนด้วยจะทำให้ผิวเนี่ยขับน้ำมันออกมาน้อยลง อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมาแต่ว่าซุปยังไม่ได้ลองตัวนี้เดี๋ยวให้จิ๊บลอง เพราะว่า คนหน้ามันลองน่าจะเห็นผลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริงๆตัวเนี้ยพี่มนบอกว่ามันเติมระหว่างวันได้ด้วยสำหรับแบบซับหน้าเสร็จเราก็เอาสิ่งนี้เติมลงไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันอะไม่รู้เหมือนกัน
อัดลงไปเนาะ เดี๋ยวไว้ลองเรามาดูเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะไอตัวรองพื้นที่บอกว่าสำหรับผิวมันอะไรเงี้ยบางทีใช้แล้วหน้าก็ยังมันอยู่แต่ว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยเพิ่มมันน่าจะดีขึ้นก็คือเหมือนกับซับมันไปด้วยแล้วก็เอาตัวแป้งควบคุมความมันเพิ่มไปตัวนี้น่าสนใจเดี๋ยวไว้ลองแล้วจะมาบอกเลยว่ามันเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวให้จิ๊บลองเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไงเนาะจริงๆผลิตภัณฑ์พวกนี้เพิ่งได้มา2วันนะคะ ตัวที่ลองแล้วก็คือบอกไปแล้วมี2ตัว ยังไงเดี๋ยวลองแล้วได้ผลระยะยาวยังไงจะมาบอกกันอีกทีเนาะโอเคค่ะ
ใช่
วันนี้หมดแล้วได้ผลิตภัณฑ์มา3ตัวขอบคุณทาง DEJAVU มากเลยที่ให้เราไปร่วมงานดีๆแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรูปค่ะ อันนี้คือถุงที่ได้มาสีแดงคราวหน้าดิฉันจะแต่งตัวให้ถูกนะคะ ต้องใส่เสื้อสีแดงหรือไม่ก็กระโปรง่สีแดงไปไม่งั้นดิฉันจะพ่ายแพ้ต่อคนอื่นโอเคไหมคะ
ใช ถูกต้อง
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศในงานเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ไปดูวิดีโอทดลองอายไลเนอร์ของ DEJAVU ของจิ๊บด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเลย
สวัสดีค่ะ
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 Beautiful girl.
เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูนะคะว่าถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเลอะไหมนี่
อันนี้ Lasting Fine นะคะก็จะเป็นตัวเดียวกับเมื่อสีน้ำตาลเมื่อสักครู่นี้ที่เราใช้กับ
ก็บีบน้ำลงไปนะ
Day Look นะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีดำนะคะ
สดๆเลยนะ โอเค
ซึ่งคุณสมบัติเหมือนกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ใส่น้ำลงไปนะ
นั่นก็คือเป็นเนื้อครีมนุ่มเขียนลื่นติดทนนาน
เอาออกปุ๊บ
แล้วก็ทนเหงื่อทนน้ำด้วยนั่นเองนะคะ
ทนมากๆเลยไม่เลอะเลยเห็นไหม
ไม่หลับ
เก๋เก๋อันนี้เก๋เยี่ยมเลยโอเค
I'm a beautiful girl. 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl. I'm a beautiful girl. 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl.